คำว่าวะฮบีเนี่ยคืออะไร ช่วยอธิบาย พี่น้องครับคำว่าวะฮบีเนี่ยนะ มันเป็นคำของระบบคูไมนี ระบบคูไมนี ที่ได้อุปโลกคำนี้ขึ้นมา คิดค้นคำนี้ขึ้นมาให้ชื่อวะฮบีแล้วก็ไปตราหน้าบนมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเป็นมุญัดดิดคนที่สิบสองในศตวรรษที่สิบสอง แสดงว่าว่าคำว่าวะฮบีจริงๆแล้วชีอะห์เขาดัดขึ้นมาเขาคิดขึ้นมาเขาบัญญัติศัพท์เพื่อจะให้คนไม่เข้าใกล้มุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ แค่นี้เองทำไมเพราะมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเป็นคนที่ต่อต้าน ต่อต้านเรื่องชีอะห์ต่อต้านตะวันตกต่อต้านแนวคิดนิยมต่อต้านทั้งหมดกลับไปหากุรอานและสุนนะห์ดังนั้นเนี่ยชาติตะวันตก ตอนที่ล่าอาณานิคมตอนนั้นเขาคิดว่าทำยังไงให้มุสลิมต้องไม่เชื่อมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบทางเดียวที่เขาทำก็คือเราต้องสร้างเราต้องประกาศให้โลกได้รู้ว่าใครตามมุฮัมมัดอับดุลวะฮาบคนนั้นเป็นพวกวะฮบี ดังนั้นเนี่ยวะฮบีมีสองประเด็นมุฮัมมัดอับดุลวะฮาบมีสองมุฮัมมัดอับดุลมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบในศตวรรษที่สิบสองไม่เกี่ยวเลยกับวะฮบีคนนี้เนี่ยดะวะห์เฉพาะกุรอานและสุนนะห์แล้วก็ลบล้างบิดอะห์ คนนี้เป็นคนเยี่ยมมากเป็นมุญัดดิดแต่มันมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลวะฮาบอิบนุ อับดุลวะฮาบอิบนุอบีรุสตุมในศตวรรษที่สองคนนี้เป็นคนที่ คนผิดจริง คนที่อะไรนะคนที่มีอากีดะห์ที่ไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าวะฮบีคือคนในศตวรรษที่สองใช่นั่นคือวะฮบีที่น่ากลัวแต่ถ้าหากว่าวะฮบีในในยุคของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบมันเป็นคำที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้คนเข้าใจกุรอานและหะดีษ โอเคนะ พอจะจับใจความได้ไหม โอเคครับดังนั้น ใครที่ กลัวกับวะฮบีแสดงว่าคุณกำลังกลัวกับผีที่เขาว่าให้คุณกลัว แค่นั้นเองตัวตนมันไม่มี ตัวตนไม่มี คนที่กลัววะฮบีเพราะกลัววะฮบีนี่แหละทำให้เขาไม่กล้าศึกษาอัลกุรอานเพราะกลัววะฮบีนี่แหละทำให้เขาไม่กล้าศึกษาหะดีษ เพราะโดนหลอกอย่างนั้น คำที่เขาสร้างมาเพื่อหลอกคนไม่ให้เข้าใกล้กุรอานไม่ให้เรียนกุรอานไม่ให้เรียนหะดีษคุณคิดเองก็แล้วกันว่าคุณคิดถูกหรือผิด ผมแค่บอกให้ โอเคครับ